สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปรับสภาพดิน ให้กับต้นปาล์มนะครับ อายุสามปีหกเดือน ต้นที่มีอาการใบเหลือง นะครับ มีอาการเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นมูลไส้เดือน ที่เราใช้นะครับ เป็นมูลไส้เดือนพรีเมียม เขาบอกว่าใช้ได้กับไม้ดอกไม้ประดับ โอเค ต้นละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัม ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ เคลียร์หญ้าบริเวณโคนของต้นปาล์มก่อน เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย ตัวนี้ เพื่อที่จะ ไม่โดนแย่งสารอาหารจากพวกวัชพืชที่ไม่จำเป็นนะครับ นี่ถ้าเราเห็นว่าใกล้ๆ ใบมันจะ ค่อนข้างที่จะเหลือง ตอนนี้เราก็ได้ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เคลียร์หน้าดิน หลังจากที่เราเกลี่ยหน้าดินนะครับ เราก็จะได้ดินประมาณนี้ ก่อนจะทำการใส่มูลไส้เดือน นะครับ เรากลบดินอย่างนี้เพื่อที่จะให้ตัวไส้เดือนแล้วก็ไข่ไส้เดือนนะครับ มีโอกาสรอดจากธรรมชาติมากขึ้น ครับ จากหนึ่งหมูดิน ที่เข้ามากินนะครับ ตามสวนปาล์มนะครับ แล้วก็ไก่ เดี๋ยวต่อไปผมจะเคลียร์ ต้นแล้วก็จะทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็จะมาถ่ายครั้งครับ ตอนนี้เราก็ ใส่มูลไส้เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ รอบโคนต้น แต่ว่าเดี๋ยวจะ มีเยอะกว่านั้นเพราะว่าผมจะใส่ตัวไส้เดือนด้วย ในการรักษาต้นที่มันขาดสารอาหารแบบรุนแรงอะครับ ตามที่เห็นด้านหลัง ทั้งเหลืองทั้งแตก อุ้ย โอเค ตอนนี้เราก็ ปรับสภาพหน้าดินเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำการรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ตัวไส้เดือนแล้วก็ไข่ไส้เดือนฟัก เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนี่นะครับ เวลาเรามาดูใกล้ๆเราก็จะเห็นว่า มีตัวไส้เดือนอยู่ด้วยนะครับ ทำวิธีนี้นะครับ เราก็จะมีไส้เดือนอยู่บริเวณรอบโคนต้นปาล์มของเรา แทบจะทุกตารางนิ้วหรือว่าตารางเซนเลย ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะติดตามผลอีกสองอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันอีกครั้งว่าเป็นยังไง โก้ เดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณสองสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาติดตามผลว่าต้นไม้ต้นนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ายังไงก็ดีแน่นอน ไป